สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทานกับข้าว แกงฟักทองนะคะ
จะดึง
ดึงไปถูก
เออแฟนตัวเองบอกให้ดึง นู่นน่ะก็บอกให้ดึง
พอเปิดเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมฟักทองเลย หั่นชิ้นตามใจชอบเลยนะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้ทำขายเนาะ เราทำกินเอง เราหั่นตามใจชอบเลยจ้ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปล้างก่อนนะ มาหั่นไก่ต่อจ้า แกงฟักทองวันนี้เราทานแกงฟักทองไก่นะคะ จะใช้เป็นส่วนน่องนะคะ เดี๋ยวไปแกงกันเลยจ้า ได้แล้วนะคะ พี่บีจะใช้พริกแกงที่พี่บีปั่นไว้เก็บไว้นะคะ เอามาแกงจ้า เรามาตั้งหม้อผัดพริกแกงก่อนนะคะเพื่อนๆ เอากะทิมาผัดพริกแกงให้หอม เติมน้ำลงไปเลยจ้า วันนี้ทำกินเองทำไม่เยอะนะคะ ทำนิดเดียวนะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลย ก็ใส่ฟักทองลงไป เดี๋ยวเรามาปรุงรสด้วยกันนะคะ วันนี้น้ำตาลปี๊บพี่บีหมดใส่น้ำตาลทรายนะพี่บีใส่น้ำตาลทรายนะ ไม่ได้ไปตลาดก็เลยซื้อน้ำตาลปี๊บไม่ได้ แล้วก็ต่อด้วยเกลือ พี่บีจะใช้เป็นกะทิแบบนี้นะเพราะว่าไม่ได้ไปตลาดไม่ได้ซื้อกะทิสดจ้า เดี๋ยวมาชิมรสด้วยกัน อร่อยแล้ว สูตรได้ที่แล้วค่ะมาเติมกะทิลงไป นี่นะคะแกงฟักทองอร่อยมากเลย วันนี้พี่บีทำให้ลูกๆกินนะคะ ลูกๆชอบแกงฟักทองมากเลย ใส่โหระพาลงไปเลย เสร็จแล้วจ้า ได้แล้วค่ะไปกินกันค่ะ แกงฟักทองวันนี้ของพี่บีนะคะ วันนี้พี่บีจะมาทำกับข้าวให้ลูกๆกินอย่างเดียวนะคะ อันนี้นะคะน่ากินมากอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆถ้าใครชอบกินฟักแกงฟักทองด้วยไปทำกินได้เลยค่ะ พี่บีไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปของพี่บีด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่บีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ